ครับสวัสดีครับผมโค้ชเกอร์รณชิต อาภรศรีครับโค้ชโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ
ครับการแข่งขันวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ถือว่าน้องๆก็ทำผลงานกันได้ดีนะครับก็เราก็วันนี้เราก็เล่นได้ตามแผนนะครับตามเป้าหมายที่เราสามารถคว้าสามแต้มแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับ
ครับผมวันนี้ความผิดพลาดของน้องมองว่าเป็นไงบ้างครับมีอะไรบ้าง
ก็มีเรามีข้อผิดพลาดที่เราต้องต้องไปปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการ เล่นเกมรุกนะครับในพื้นที่สุดท้ายนะครับในเรื่องของการจบสกอร์นะครับก็เกมโดยรวมอย่างอื่นก็ถือว่าน้องๆก็ทำได้ดีแล้วครับ
ครับผมชนะมาสองนัดแล้วถือว่าทีมเข้ารอบแล้วนัดสุดท้ายมองว่าไงบ้างครับ
ก็แมตช์แมตช์สุดท้ายที่เราจะเล่นกับอัสสัมชัญศรีราชานะครับก็เขาก็เป็นทีมที่ดีนะครับก็อัสสัมชัญศรีราชาก็สามารถเอาชนะมาได้สองนัดแล้วนะครับส่วนของเราก็ที่จะเล่นกับอัสสัมชัญศรีราชาเราก็ต้องพยายามที่จะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับก็พยายามที่ต้องปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของข้อผิดพลาดของทีมนะครับเพื่อในการเข้ารอบต่อไปครับ
ครับทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับ J-League Youth Challenge มองว่าเป็นไงบ้างครับ
ครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีนะครับเป็นอะไรเป็นการจัดการแข่งขันที่ดีนะครับก็มีเวทีให้น้องๆได้ได้เล่นนะครับเป็นแต่ละทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันก็ถือว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพที่ดีนะครับกับรายการนี้ก็ถือว่าน้องๆก็สามารถที่จะแสดงออกแล้วก็ทำผลงานกันได้ดีครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็เราก็ต้องขอบคุณผู้บริหารนะครับที่ช่วย support น้องๆในทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับก็ขอบคุณ ทุกๆฝ่ายนะครับที่ช่วยสนับสนุน support ในทีมของเราครับ